สวัสดีครับ พบกับผม BeeBoom วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปพูดถึง นี่ครับ ของที่ผมได้จากงานปัจฉิมในครั้งนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือมีของอยู่ทั้งหมด สองชิ้นนะครับ ถ้ารวมกระเป๋านี้ด้วย งั้นเรามาดูเลยกว่านะว่าข้างในถุงนั้นเป็นอะไร แล้วก็มารีวิวถึงถุงนี้กันนะครับ ว่าผมได้มายังไงบ้างนะครับ โอเคครับ อย่างแรกถุงที่ผมได้มา ก็คือ ถุงจากมหาวิทยาลัยที่ผมนั้นไปต่อที่เขาเอามาแจกทางโรงเรียนของผมนะครับ เป็นถุงผ้าที่สวยมากเลยครับ ก็สามารถเอาไปใส่หนังสือหรือเอาไปใส่อย่างอื่นตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยได้ครับ ถือว่าเป็นผ้าที่จับแล้วสบายมือมากเลยครับ แล้วก็สิ่งต่อไปอันนี้ที่ผมได้มาจากงานปัจฉิมนะครับ ตอนที่ผมนั้นไปเซ็นชื่อ รับวุฒิตัวนี้มานะครับ งั้นเรามาเปิดกันดูดีกว่านะว่าข้างในในกล่องนี้ว่าผมได้อะไรมานะครับ อืม เป็นกระติกน้ำนะครับ เป็นกระติกที่แบบว่าเอาไว้ใส่น้ำเย็นนะครับ แล้วก็มีตาโรงเรียนของมัธยมวัดหนองจอกนะครับ ทำให้คิดถึงโรงเรียนไปอีก เป็นกระติกที่มีสีชมพู แต่ก็เป็นสีที่สวยนะครับ ไม่ได้หวานขนาดนั้น เป็นสีที่ใช้ได้เลย อืม สีสวยเลยทีเดียว โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นคลิป vlog หรือจะเป็นคลิปอะไร ก็ขอให้ทุกคนติดตามชมช่องของผมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่ การรีวิว ที่ผมเอาของจาก งานปัจฉิมที่ผมได้มารีวิวให้ทุกคนดูเพียงเท่านั้นนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย